ได้ กัดจนได้กัดจนได้กัดจนได้ กัดจนโอ้ยเห็นกัดลูกปลาจะๆเลยเมื่อกี้ ปากมันเลอะเลย เห็นไหม หาทางลงก่อน ลงได้ปะวะเนี่ย เอาแค่พอยืนได้ก่อน อยู่ตรงนี้ เนี่ยมันกัดลูกปลาอยู่ตรงเลอะเนี่ย กัดลูกปลา แต่จะกัดเหยื่อหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ เอาสิเอา ลูกปลากัดได้เหยื่อกูกัดไม่ได้ เนี่ย ปลาอะไรวะ แต่ไม่ใช่ปลาช่อนแน่แหละ ไม่น่าจะขึ้นบ่อยขนาดนี้ เนี่ย โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับนะ อ้าว แน่นอนจริงๆ กัดจนได้ กัดจนได้กัดจนได้
กัดจนได้ กัดจน
ได้โดดโดดไหม โดด กัดจนได้ไอ้ซ่า ฮะ เนี่ย โอ้โห กัดเรียบร้อยครับนะโอ้โห มันเป็นคลองน้ำลงนะครับ แล้วก็ผมก็เดินเข้ามาตีครับ อาศัยตีเหยื่อขึ้นตลิ่งครับแล้วก็ลากมันมาครับ โอ้นี่ปลาครับโอ้มานี่ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ยมุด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  กระเป๋าก็จะตกยืนลำบากครับมีแต่ป่าหญ้า ชุบ นี่ครับ กัดเรียบร้อยรอยเรียบ นี่ ZX สีเขียวครับ กับปลาช่อนไซส์นะกำลังสวยตัวนี้ก็นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ ZX ครับยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับ สีเขียวครับมันหมานเลย Hunter ZX สุดยอดครับแจ๋วครับนักขุนสายยืดคนหลังคันครับผมแจ๋ว